ดีครับผม ก็มาต่อเรื่องวันที่อีกนะครับ ก็เห็น หลายๆครั้งนะครับ ที่จำเป็นต้องแสดงเป็นวันที่ภาษาไทยนะครับ เช่นวันที่ ยี่สิบ กันยาหรือ ยี่สิบ มกราปี สองห้าหกสี่ อะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งใน Database เรามันเป็นคศนะครับ ซึ่งมันเป็นแบบเนี้ย ถ้าเราอยากจะแสดงเป็นวันที่ภาษาไทยอ่ะ ต้องทำยังไง ก็เราอยู่ในเมืองไทยนะ เราก็ต้องแสดงวันที่ภาษาไทยนะครับ บางทีอ่ะคนก็ดูไม่รู้เรื่องนะ อะไรวันเนี้ย มันคือวันที่หรืออะไรเนี่ย เอาปีเดือนแล้วก็วันนะครับ อ่า มาดูนะครับ ตอนนี้ผมก็มีฟังก์ชันแล้วเนาะ เป็นฟังก์ชันอันนี้ ปกติ Echo อีกตัวหนึ่งแล้วกัน มันยาวไป เอาตรงนี้แหละ วางไปเลยตรงนี้นะครับ ฟึบ เดี๋ยวมาอธิบายอีกทีหนึ่งอ่า ผมก็จะตัดตัวนี้ออกไปก่อน รันให้ดูนะครับ อันนี้เอาออก ไม่ต้องเอาออกก็ได้ อ๋อ ยังไม่เซฟ เซฟหรือยังเมนูสาม อ๋อ เดทไงเมื่อกี้เดท <laughs> ต้องเปลี่ยนนี้ด้วยนะครับ ฟึบ ฟึบ D A T E date X D อ่า เมื่อกี้มันส่งค่าเข้าไปผิด มันก็เลยไม่ทำงานนะครับ ฟึบ ฟึบ อ่า มาลองดูอีกทีนะครับ ปึ้ง อ่า มันก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ อืม ก็จะได้เป็นวันที่อะไรเท่าไหร่ แบบนี้นะครับ ออกกันยา แล้วถ้าอยากได้เป็น อ่า เดือนเต็มๆล่ะ ทำยังไง เดือนเต็มๆมันมีฟังก์ชันอยู่ ไทยมันฟูนะครับ เดี๋ยวผมมาลองทำให้ดูก่อนนะครับ แล้วเอาไทยมันกลายเป็นไทยมันฟูนะครับ อ่า นี่นะครับ มันก็ได้เป็นเดือนกันยา วันที่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ วันที่ วันที่เราก็แค่ตัด มันมีเท่าไหร่เนี่ย ตัดตัวที่แปดไปสอง มาดูตัดตัวที่แปดไปสองมาได้อะไร อันนี้นะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดคือตัวนี้นะ แปดไปสองตัวก็คือหนึ่งกับตัวมันเอง แล้วก็สองนับไปสอง เราก็จะได้วันที่มานะครับ อ่า เราก็จะได้วันที่มา นี่ก็คือฟังก์ชัน ตัดธรรมดาเลยนะครับ sub str นะครับ ตัดวันที่ตัวที่แปดไปสองตัว แล้วเดือนนะครับ เดือนนี้คือเราตัดตัวที่ห้าไปสอง ตัวที่ห้าไปสองก็คือ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัวที่ห้าก็คือตัวนี้นะครับ ไปสองตัวก็คือนับจากตัวมัน หนึ่ง สอง เราก็จะได้ ศูนย์ เก้า ขึ้นมา แล้วก็ส่งเข้าฟังก์ชันนะครับ ส่งไปเข้าฟังก์ชันนี้ มันได้สองใช่ไหม มันได้เก้า มันก็จะเป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะ เก้าก็จะเป็นเดือนตุลาคม ใช่ไหม <laughs> นับผิดซะแล้ว มันเป็นเดือนอะไร เมื่อกี้มันเป็น หุ้นอะไรอะ ที พี ไอ พี พี อยู่ไหน ที พี ไอ พี พี ไหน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  เอ้ย เราก็เซิร์ชได้นี่ ที พี ไอ กันยานะครับ เก้า ทำไมมันได้กันยา มาดูสิ มันเริ่มนับจากหนึ่งเหรอ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เอ๊ะ อะไรมันเริ่มนับจากศูนย์ไม่ใช่เหรอ หรือว่าไม่ใช่ มันเริ่มนับจากหนึ่งเลยเหรอ เออ อันนี้ผมงงๆอยู่นะเนี่ย มันเริ่มนับจากหนึ่งก็หนึ่งนะครับ เราอย่าไปเถียงมัน <laughs> อ่ะ มันตัดได้เก้ามา มันก็ส่งไปเข้าฟังก์ชันนี้ แล้วมันก็จะได้ เดือนนี้มา ส่วนปีนะครับ ปีก็เอา อ่า เดทนะครับ เดทก็คือตัวนี้เนาะ นี่เนาะ เดท x นี่นะครับ ตัดไป ตัวที่ศูนย์ไปสี่ ตัวที่ศูนย์ไปสี่ก็คือเริ่มแรกเลยนะ ศูนย์ ตัวที่ศูนย์แต่นับเริ่มจากหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ คือมันก็งงๆเนาะ ไอ้ฟังก์ชันนะ เริ่มนับจากตัวที่ศูนย์ แต่ไอ้ ตัวเขาดันเริ่มนับตัวแรกเป็นหนึ่ง มันก็เลยงงๆนะครับ อ่า ก็จะได้ สองพัน อะไรนะ สองพันยี่สิบเอ็ด มา อ่า ตรงนี้นะครับ มาถึงตรงนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด ทำให้มันเป็นปีพุทธศักราชก็บวกไป ห้าสี่สาม ก็คือพุทธศักราชกับคริสตศักราชเนี่ยมันห่างกันอยู่ ห้าร้อยสี่สิบสาม ปีนะครับ อ่า บวกกันมาปุ๊บ มันก็จะได้ สองห้าหกสี่ ใช่ไหม สองห้าหกสี่ แต่เราอยากจะแสดงแค่ หกสี่ เราอยากแสดงแค่ หกสี่ เราก็เลย ตัดอีกรอบนึง sub str ตัดไอ้ สองห้าหกสี่ เนี่ย ตัวที่สองไปสอง ตัวที่สองไปสองก็คือตัด อ่า สองห้าหกสี่ สองห้าหกสี่ ตัวที่สองไปสองก็คือ ศูนย์หนึ่ง สอง ตัวที่สองไปสองตัวก็คือจะก็จะได้ หกสี่ มานั่นเองนะครับ นี่ ก็ประมาณนี้นะครับ การแสดง วันที่เป็นภาษาไทยนะครับ ฟังก์ชันก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยาก ก็เหมือนเดิมครับ ผมก็ไปหาเจอมาใน Google เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวนี้อาจารย์ใหญ่ผมคือ Google นะครับ search ไปเลย มันมีคนทำไว้ให้อยู่แล้วนะครับ ถ้าอยากได้เดือนย่อเราก็ใส่ไทยมันธรรมดา อ่า ลองดูนะครับ เอาไทยมันฟูเดือนเต็มเราไม่เอา เราเอา เดือนย่อเราก็ลบอันนี้ออก กดอีกทีหนึ่งก็จะเป็น กันยานะครับ ศูนย์เก้า กันยา หกสี่ อ่า ก็แค่นี้เองนะครับ ไม่ได้ยุ่งยากมากมายนะครับ แค่ใช้ฟังก์ชันนี้อันเดียว ส่วนอันนี้ก็ใช้ตัดเอาธรรมดานะครับ ตัดปีมา อันนี้วันเนี่ย เออ ใน Database มันเป็น ปีเดือนวันเนาะ แต่เราจะแสดงเป็นวันเดือนปี เราก็ต้องสลับข้างกันหน่อยนะครับครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อืม โอเคนะครับผม อันนี้ก็เป็นทิปเล็กๆน้อยๆ คือมัน มันต้องใช้นะครับ เวลาแสดงวันที่ให้คนไทยดู เราก็ควรจะแสดงเป็นวันที่ภาษาไทยเนาะ แต่ตอนบันทึกผลตอนอะไร ตอนเพิ่มข้อมูลเราก็เพิ่มเป็นวันธรรมดาปกติ แต่ถ้าใครอยากจะเพิ่มเป็นวัน เป็นวันที่ อันนี้ก็เป็นวันเดือนเดือนอันนี้อยู่นะครับ ก็โอเคอยู่ อันนี้เป็นตัว ตัวเสริมนะครับ มันก็จะ ดีหน่อย แต่เวลาบันทึกมันก็จะเป็นบันทึกเป็นคศอยู่ดีนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะแสดงเป็นพศ เป็นภาษาไทย อ๋อ นี่ไง แต่เวลาบันทึกมันก็จะบันทึกเป็น ถึงแม้มันจะแสดงเป็นวันเดือนปี แต่พอบันทึกมันก็จะเป็นปีเดือนวันเหมือนเดิมอ่ะ อ่า อันนี้ก็ ก็ดีนะครับ เราไม่ต้องไปยุ่งวุ่นวายกับของมันเลย อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ ก็แค่เพิ่มฟังก์ชันขึ้นมา ฟังก์ชันก็ไม่ได้มีอะไรเป็น array เฉยๆนะครับนี่ ส่ง array เข้ามาดึงค่าออกไปแสดงแค่นั้นเองครับ <laughs> โอเคนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับ ฟังครับ สวัสดีครับ